มาค่ะเพื่อนๆเราเดินตลาดกันนะคะ โอ้วันนี้ มาเดินที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ค่ะ ร้านเจ๊อะไรเอ่ย
ป้ามาลีค่ะ
นี่ มีหมี่ด้วย
ร้านป้ามาลีค่ะ
ร้านป้ามาลีนะคะ นี่ค่ะ กล่องเท่าไหร่คะป้าจ๋า
กล่อง30จ้า
กล่องละ30นี่ค่ะ มีเกี๊ยวนะคะ มีเกี๊ยวหมูแดงนะจ๊ะ เนี่ยกล่องเบ้อเร่อเลยเพื่อน เนี่ย กินนี่อิ่มเลยแหละนะคะ หน้าตาก็น่าทานมากๆเลย นี่เกี๊ยวเห็นไหมคะ เกี๊ยวนู่นเจ๊เขาทำเองด้วยนะ เห็นไหม มีต้มด้วยนะคะ อันนี้ไข่ทรงเครื่องเหรอคะ
ไข่ดาวเทียมค่ะไข่ดาวเทียม
ไข่ทรงเครื่อง นี่ ขายยังไงจ๊ะ
ก็ละ30จ้า
อุ้ย30 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ ขอเชิญนะคะ ที่นี่เลยตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ค่ะ ร้านป้ามาลีนะคะ นี่อันนี้
อันนี้เกาเหลาค่ะ
เกาเหลาจ้ะโห นี่เครื่องในนะคะ เครื่องในเนี่ยต้มเปื่อยๆตุ๋นเปื่อยๆเลยเนี่ยเหมือนจะละลายในปากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูน้ำนี่น้ำซุปค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่ทำงานเลิกดึกนะคะ ได้ซดน้ำแกงร้อนๆมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ร้านป้าเขาเลยนะคะ น้ำซุปน้ำต้มนี่ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ นี่หมูสับชิ้นโตๆเลยค่ะเนี่ย ผลิตเองทำเองใหม่สดทุกวันสะอาดอร่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ ฝากร้านให้คุณพี่คุณป้าก็ด้วยนะคะดูสิคะเห็นไหม ผลิตรอลูกค้านะคะ เพื่อนๆ เชิญนะคะ นี่ค่ะ มีหมี่เกี๊ยว มีเกี๊ยวค่ะ30 บาท30 บาทเลยนะคะ มีหมี่เกี๊ยวแล้วก็เกาเหลาใช่ไหมคะ เกาเหลาเครื่องในนะคะ เกาเหลาเครื่องในนะคะ เนื้อเยอะๆมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเชิญนะคะ แวะมาอุดหนุนได้เลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์นะคะ อยู่ใกล้กับศาลากลางใช่ไหมนะ ตรงนี้เขาเรียกอาคารอะไรคะ แต่ทุกคนที่อยู่ละแวกนี้จะรู้นะคะว่าตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ของเรามีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่ง หนึ่งอาชีพนะคะ
เจอเลย
หนึ่งอาชีพ
อ้าวบีนี่สแกงแล้ว
เชิญค่ะ
นี่คืออะไร
ไอ้นี่อ่ะไข่ดาวเทียม
ไข่ดาวเทียมนี่ค่ะ30
หม้อหนึ่งหม้อหนึ่งได้เก็บ
บาทก้อนหนึ่งนี่ต้มซุปน่าอร่อยมากเลย
อ๋อแล้วที่ เออต้มซุปสักถุงก็ได้
เอาต้มซุปถุงหนึ่ง
แล้วน้องสาวยังอยู่ได้ไหมอะ
ข้าวเตี้ยแล้ว ข้าวเตี้ยเต้ตีอ่ะ
นี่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 มาแล้วเห็นไหมเห็นไหมมีคนมาซื้อแล้วเนี่ยเห็นปะขอบคุณนะคะเจ๊ใจดีมาอุดหนุนนะคะนี่น้ำซุปอร่อยอร่อยนะคะ
เอาเป็นเกาเหลา ตามที่ค่ะ แล้ว ตามที่มีแล้วเต้จุดนะ
อืมอืม
นี่
เท่าไหร่อะชุดอะไรอะ
อันนี้ 60
ชุดอะไรอ่า
60 บาทไม่แพงเลยนะคะนี่ค่ะ
โอเค น่ากินนะนะเขาทำนะอืม
น่ากินมากๆเลยค่ะ เนี่ยเชิญค่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
เกาเหลาเครื่องในอะค่ะ 60 บาทค่ะ
โอ้หลุดเต้าเที่ยวเนี่ยโห น้อยปีแล้วโห
เอาเตี้ยเลยกี่
มันเป็นไรอ่ะ
60 ค่ะถุงละ 60 ชุดละ60
ข้าวเป็นไต
บาทเลยจ้าเนี่ยร้อนๆสดๆเลยค่ะ
โอ้ไม่ได้เจอเออไหวจ้ามันหลูก็ไม่อ่ะจ้าหน้าตามัน
ลูกเขาลูกเขา
เห็นไหมคะเยอะเลยเห็นไหมดีกว่าไปลงทุนทำเองนะคะ
นั่นไงน้องเออเนี่ยน้อง
เห็นไหมเยอะเห็นไหม
นี่หลวง
ถุงเบลเลอร์เลย 60 บาทค่ะ
เมืองแม่มึง
โอ้ดีกันน้องเออเจิญนุ่มเลยนุ่มไปเสิร์ฟแกมาเลย
60 บาท ก็ฝากร้านเจ๊เขาด้วยนะคะอยู่ที่เซ็นเตอร์พอยต์เลยค่ะ
ดีเลยไม่เจ๊นะ
อย่าติดแล้ว
ไหม ไหมหนึ่งชุดไหม
ของเลย
เอาปะ
กาย
อร่อย
กายตรงไหนมาก่อน
นั่งโหลอย่างหน้าตา
กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ
เจ้าเหรอ
แล้วไปที่
มา60 บาทเยอะเลย
ไม่รู้เนี่ยซึ่ง
ไปซื้อทำเองไม่ได้นะ60 บาทอ่ะ
ตาแม่ว่านอนไหนนู่นเลยเพื่อน
ก็ขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเพื่อนๆฝากร้านเจ๊ด้วยนะคะที่เซ็นเตอร์พอยต์ของเรานะคะ
ทำไมเลิกแล้ว
โอเคค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะเลือกเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อะไรคะ
บ๊ายบาย